ครับผู้ใหญ่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ทางโตโยต้าเมืองตรังสาขาย่านตาขาวนะครับยินดีรับผู้ใหญ่เบิร์ดนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเปิดตัว
ครับ ครับผม ครับ
REVO ใหม่ในวันนี้นะครับนะ
ครับผม
เดี๋ยวอยากจะให้ผู้ใหญ่เบิร์ดนะครับแนะนำตัวกับทีมงานพวกเรานิดนึงครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่รัชชาติฤทธิ์หมุนนะครับ ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีการเปิดตัว REVO ใหม่นะครับก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพจากสื่อออนไลน์บ้างยังครับ
ครับผมครับ ครับ สำหรับผมนะครับ ผมก็ติดตามโตโยต้ามาตลอดนะครับ ผมได้เห็นตัวอย่างจากสื่อออนไลน์นะครับ แต่ว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจริงจะสวยเหมือนในสื่อออนไลน์ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเป็นตัวเปิดตัวก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะฮะที่มาอยู่ด้านหลังผู้ใหญ่วันนี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
อยากจะถามว่าพอได้เห็นตัวจริงกับในสื่อออนไลน์เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนครับ
ครับ ดูจากตัวอย่างพอมาเห็นของจริงนะครับ สวยดุดันไฟหน้าไฟท้ายกระจังหน้า
ครับผม
ออกแบบใหม่สวยดุดันสมบูรณ์แบบเลยครับผม
โอ้ถือว่าสวยงามสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วอยากจะถามต่อว่าถ้าสมมติว่าโตโยต้าของเราเนี่ยครับมีทุกอย่างเลย
ครับ
ให้กับลูกค้าเนี่ยผู้ใหญ่คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าดีมากนะครับ ผมคิดว่าอุปกรณ์ที่มีมาให้ใน New REVO นะครับ ดีมาก เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานง่าย
ครับผม
ใช้งานสะดวก
ครับ
และที่สำคัญนะครับ มีความปลอดภัยสูงยิ่งขึ้นครับ
ครับผม
ครับผม
อืมแล้วผมอยากจะถามว่าคำว่านิยามรถ
ครับ
สุดยอดรถกระบะเนี่ยครับในนิยามของผู้ใหญ่ในผู้ใหญ่คิดว่านิยามของผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมนะครับ เป็นพูดง่ายๆนะครับ เป็นครอบครัวของโตโยต้ามาตลอดนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะครับ ใช้มา คือได้สัมผัสกับรถโตโยต้าตั้งแต่ จนมายังเล็กๆ
ยังเล็กๆอยู่
จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม
คือสำหรับผมนะครับ คือคำว่าสุดยอดกระบะ ผมว่าคือมันควบคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะ
ครับผม
เครื่องยนต์ที่แรงประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ
ครับผม
และช่วงล่างที่สำคัญเลยช่วงล่าง
ครับ
หนึบนุ่ม
อืม
และมาพร้อมกับความปลอดภัยสูง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส
ครับผม
และถุงลมนิรภัย
อ๋อ
ถึงเจ็ดลูก
ครับผม
ครับ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สามารถใช้งานได้
ครับผม
ง่ายใช้งานได้จริง และยังมีระบบ T-Connect
ครับผม
สามารถเชื่อมระหว่างลูกค้ากับศูนย์บริการ
อืมครับ
ใช้งานง่าย
ครับ
และให้ความความช่วยเหลือช่วยเหลือเราในยามฉุกเฉิน
อ๋อ
ครับทำให้เรามั่นใจในการใช้
อืมมีความมั่นใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับอืม
มากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นครับและ และนี่นี่แหละครับ ที่ บอกว่าสุดยอดของรถกระบะครับ
นิยามของผู้ใหญ่คืออย่างนี้โอเคเลยสุดยอดมากนะครับ
ครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับที่ ให้โอกาส มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ทางผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เบิร์ดมากนะครับ
ครับ
เอ่อที่ให้เกียรติมาร่วม สนุกกันในวันนี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ